ฮะสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟอะนะ ใน Windows 7 นะครับ นี่ลำดับแรกเลย สอนมาหลายทีแล้วแต่ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีในคลิปนี่เมาส์หายเดี๋ยวอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะทำแบบ ให้ทุกคนเห็นเลยนะ โอเค นี่ครับแป๊บหนึ่ง ต้อง login หรือไม่ก็ register ก็ได้นะ แต่ผม มีรหัสของผมอยู่แล้ว แต่ว่าเสียดายที่มันทำรหัสแท้แบบเดิมไม่ได้นะ นี่ครับ ก็ต้องกดอันนี้เลยนี่ไปที่อันนี้ คลิกที่อันนี้เลย คลิกแล้วมันก็จะโหลด แต่ของผมมีแล้วครับ โอเคนะ พอโหลดแล้วมันก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา นี่ขออนุญาต copy นะ เพราะว่าของผมนี่มีหลายอันแล้ว ก็เลย แต่ไม่ต้องทำตามนะ ไม่ต้อง copy เพราะว่าที่ผม copy นี่เพราะว่ามีหลายอันแล้วจริงๆ copy เสร็จแล้ว ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นี่ครับมันกำลังสร้างโลกอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็กดอันนี้เลย นี่ stop ก็จบเรื่อง มันก็จะปิดเอง แต่ผมชอบปิดของผมเองนะ รอมันก่อนแล้วกัน ก็ refresh เครื่องซะหน่อย โอเคเลย ปิดไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ตอนแรกเนี่ย มันจะเป็น property file ซึ่งเป็นไฟล์ที่อ่านไม่ได้ก็ดับเบิลคลิกไป มันจะมีให้ติ๊กข้างบนกับติ๊กข้างล่างนะ นี่ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู on demon นี่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ ให้คลิกมาที่อันนี้ สมมตินะ แล้วก็ให้ไปที่คลิกที่ Notepad เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ โอเค ก็เป็นอันว่าจบเรื่อง ก็เราก็จะได้มา งั้นเราก็จะมาเซตครับ อันนี้เป็นแบบว่าเปิดใน Hamachi นะ เพราะว่ามันเปิดง่าย ผมก็เลยเปิดมาเลยดีกว่า ใช้ Hamachi เอา นี่ ของผมก็ 25.16.246.212 นะฮะ <coughs> ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องเตรียม แล้วก็วิธีเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมปรับ เดี๋ยวถ้าเกิดสอนตั้งเซิร์ฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวสอนทำ Hamachi True ก็ปรับอันนี้เป็น True นะครับ อะไรนี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็ ส่วนมากก็จะปรับอะนะ อ่ะโอเค ต่อมาก็ level seed สมมุติว่าคุณถูกใจ seed ไหนคุณก็สามารถ add seed เข้าไปได้ มันก็จะเป็น map ตามที่คุณอยากได้ Texture Pack อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องก๊อปอะไร online mode นะครับ ต้องปรับเป็น false นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบว่าให้ใช้ ID แท้ ID Premium นะ แล้วก็ PVP นี่ก็คือสามารถตบตีกระทืบกันได้เปล่า ก็ ใครอยากจะสู้ทำไหมเป็น Server ไว้สู้กับเพื่อนก็ปรับแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่อยากได้ก็ปรับเป็น false แบบนี้นะครับ นี่ ใช่แบบนี้แหละ <coughs> แต่ผมปรับเป็นสู้กันได้ดีกว่า จะได้แกล้งฟันเพื่อนเล่น <coughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปรับเสร็จแล้วนะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว save ซะ ก็จบเรื่องนี่ครับ เป็นอันจบ เดี๋ยวพอตั้ง Server เสร็จแล้วก็ต้อง run เซิร์ฟครับ run เลย โอเค หลังจาก run เสร็จก็เป็นอันว่าเราได้เปิดเซิร์ฟแล้ว แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ครับ อยากจะเข้าได้เนี่ย ต้องไปปิดไอ้นี้ก่อนนี่ Firewall อยู่ไหนวะ Control Panel นี่นะครับ Windows Firewall ของ Windows 7 นี่จะทำง่าย <coughs> แต่ XP เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมกันแล้ว เพราะว่ามันเป็น Windows เก่านะ ตอนแรกผมก็ XP เนี่ย ตอนแรกครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ Turn off ไอ้ Turn on Firewall นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เข้าไปที่ Turn Windows นะครับ แล้วก็นี่เลย ตามนี้ ปึ๊บ ก็จะเสร็จแล้วนี่ เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ว่า คนที่แบบว่าดูบาง แต่ก็ถ้าเกิดดูมาถึงขนาดนี้ก็ขอให้ดูให้จบนะครับ เพราะว่า บางทีมันอาจจะมีขั้นตอนที่ท่านดูแล้วหลุดรอดไปได้นี่ เข้าไปที่ Minecraft Server อีกทีครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ตอนนี้นะ เราก็ ถ้าเกิดเข้าไปตอนแรกก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรว่าทำไมกูเข้าไปเสร็จแล้วปรับโหมดก็ไม่ได้มี too many item ใช้สูตรก็ไม่ได้นะครับจำเอาไว้ให้ดีครับ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนสำคัญครับ แต่มันสั้นนิดเดียวครับคำสั่ง OP ครับ พิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลยนี่ OP สมมุติว่าท่านชื่อสปอก็ได้อ่ะโอเคนี่ ก็จะขึ้นอย่างนี้มานะ ถือว่าตั้งไอ้ชื่อเนี้ย เป็นหัวเซิร์ฟไปแล้ว นั่นแหละ ปิด งั้นต่อไปผมจะมาสอนสร้างห้องฮามาชิแล้วกัน ใครที่สร้างเป็นแล้วก็นี่ชีต แล้วก็สร้างสมมุติว่าผม ชื่อพอเอาพอเพียงแล้วกันนะ พอ อ่ะเอาชื่อ พอนะจ๊ะ1 password จะเอาอะไรก็ได้ของผมเอาเป็น1แล้วกัน1 1โอเคนะครับนี่ก็จะสร้างมาได้อย่างนี้แต่เรายังไม่มีเพื่อนมาจอยครับทำยังไงก็ ไปคุยให้เพื่อนมาจอยก็ได้ไปขอให้เพื่อนมาจอย ถ้าเพื่อนจอยแล้วเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบนี้ครับ นี่ เพื่อนผมนี่จอยมาวันนั้นมาเล่น Minecraft ด้วยกันก็เลยจอยมาก็สามารถ add ผมมาได้นะจะเล่นก็ลองคุยกับผมใน Hamachi ก็ได้ครับไม่มีปัญหาผมเปิดเซิร์ฟรออยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากเป็นแอดมินก็บอกมาได้ไม่มีปัญหาในเซิร์ฟแต่ในเซิร์ฟผมนี่มันจะยุ่งๆหน่อยก็ถ้าเกิดเป็นแอดมินก็ทำอะไรก็ได้จะระเบิดเซิร์ฟอะไรก็ได้จะมีแบบ แต่ว่าผม ก็ไม่ค่อยอยากให้เปิดเซิร์ฟยังไงไม่ค่อยอยากให้ระเบิดเซิร์ฟยังไงก็ไม่รู้เซิร์ฟผม อ่ะครับนี่ก็เวลาจะเปิดเซิร์ฟก็ run เซิร์ฟครับนี่ run เซิร์ฟ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดอยากลง map นะนี่ ลบอันนี้ออกครับเหมือนลง map ใน save อะก็เหมือนกันแต่แค่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ แค่อยู่ในโฟลเดอร์ไหนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ Data ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย Data ของโลกของเซิร์ฟเวอร์มันจะอยู่ในนี้หมดเลย อะไรวะ เอ้านี่กูติดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้ช่างมันครับไม่ต้องสนใจ ผมยังงงเลยเนี่ยติดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องสน นี่ครับนี่ ก็เวลาจะ เปลี่ยนเติมนี่เป็นที่แตกไฟล์ไว้เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนผมเกิดอยากเล่นแบบ map เรียบผมก็เลยขี้เกียจนี่ ก็เวลาจะสร้างก็ สร้างไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ก๊อป Data ก็ใส่ไปเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่ต่างกันตรงว่าไฟล์ของคุณเนี่ยจะเก็บไว้ที่ไหน เวลาจะเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนๆเล่นนะครับก็ต้อง run เซิร์ฟนี่ run เซิร์ฟ แล้วเราก็ต้องชวนเพื่อนให้มาเข้าห้องของเรานะครับจากนั้นก็สมมุติว่าผมเนี่ยชื่อดิส1นะดิส1นะ สมมุติว่าคุณผู้ชมจะเข้าห้องผมคุณผู้ชมก็จะเห็นชื่อผมเนี่ย on อยู่แล้วก็ให้ double click แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าได้เชื่อมต่อกันแล้วนี่แป๊บหนึ่ง ถือว่าได้เชื่อมต่อกันแล้วนะ นี่แหละแบบนี้ถือว่าได้เชื่อมต่อกันแล้วก็สามารถเล่น Minecraft สนุกสนานด้วยกันได้แล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกๆคน